คิดจะซื้อ XMAX 300 นึกถึงล่ำซำพรีเมียมไบค์วันนี้เรามี XMAX เข้าใหม่คันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูของแต่งนะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับ เราคันนี้เราเปลี่ยนให้นะครับ เป็นชิวแต่งนะครับ พร้อมน็อตเลสนะครับ แล้วก็ชุดสีเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ตัวนี้จะได้เป็นสีเทานะครับ เป็นอันนี้จะเป็นมุกเอฟเฟกนะครับ เวลาโดนแสงตอนกลางคืนเนี่ยก็จะมีแสงสะท้อนของ ประกายของชุดสีนะครับ แล้วก็ตัวนี้เราใส่เป็นล้อทองนะครับ แล้วก็ยางหน้าหลังก็จะเป็นยางเปลี่ยนใหม่ เป็นยางแต่งให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีน็อตเลสนะครับที่บังโกลนแล้วก็น็อตปั๊มนะครับ แล้วก็จะมีที่อุดกระจก แล้วก็ตัวปิดฝาน้ำมันเบรกนะครับ เบาะเราเปลี่ยนให้นะครับ เป็นเบาะ ปาดจัดทรงนะครับ เดินด้ายแดงหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ นั่งสบายเลยครับ เบาะนุ่มๆ แล้วก็ทรงสวยด้วยนะครับ แล้วก็ชิ้นข้างนะครับ เป็นชิ้นดำเงานะครับ ทั้งชิ้นตัว Z และชิ้นตัวยาวนะครับ แล้วก็ตัวนี้ท่อเราเบิกใหม่นะครับ เป็นของใหม่เลยนะครับ อันนี้จะเป็นท่อตัว Akrapovic นะครับ แล้วก็โช้คเป็นโช้คแต่งนะครับ รถเครื่องเดิมนะครับ น้ำมันเครื่องเราเปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ใส่เพิ่มเติมให้มีอุด มีเนียมอุดอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ รถอันนี้จะมีตุ้มปลายแฮนด์แต่งให้เรียบร้อยแล้ว โหลดจัดทรงนะครับ ให้อย่างหล่อๆเลยนะครับ ประมาณ 3 นิ้วนะคันนี้ รถเครื่องเดิมนะครับ สภาพสีสวย 100%นะครับ แล้วก็รถจบๆ พร้อมใช้งานนะครับ ลูกค้านะครับ ซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์เรามีบริการทั่วประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์ดูนะครับ รถเครื่องเดิมเนี่ยสตาร์ททีเดียวติดแบบนี้เลยนะครับ ลูกค้าที่จะซื้อสดจัดไฟแนนซ์เนี่ยมีบริการทั่วประเทศไทยนะครับ แล้วก็ ลูกค้าจัดไฟแนนซ์นะครับ ใช้เงินออกรถ ประ0 บาทสำหรับลูกค้าเครดิตดีแล้วก็อายุงานราวๆ4 เดือนนะครับ เงินเดือนราวๆ8-9 พันนะครับ ทักมาสอบถามทางไลน์นะครับ หรือทาง Facebook Page ได้เลยนะครับ ผมยังไงรถ ร้านตั้งอยู่ที่หลักสี่กรุงเทพนะครับ สนใจติดต่อนะครับ แอดได้ที่บ้านฟ้านะครับล่ำซำพรีเมียมไบค์และเพจนะครับ ชื่อเดียวกันนะครับ แล้วก็บ้านเขียวนะครับ ID ล่ำซำ888 หรือโทรได้ที่เบอร์ 0989233268 ยังไงฝากไว้สำหรับรถ XMAX นะครับ ปี 2021 คันนี้ด้วยนะครับ เปิดราคาไว้เพียง 149,500 นะครับ ยังไงขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามด้วย วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ